สวัสดีค่ะ ที่นี่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนนะคะ กับรายการนัดกับลักค่ะ เป็นรายการดีที่มาบอกกล่าวท่านผู้ชมนะคะ เกี่ยวกับโปรโมชั่นและข่าวสารดีๆของโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนนะคะ เราจะเจอกันทุกวันจันทร์ค่ะ เวลาสองทุ่มตรงค่ะ แน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆข่าวสารเด็ดๆของโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนนะคะลักฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรายการนัดกับลักไว้เลยนะคะ ค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ลักด้วยนะคะ ค่ะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ การที่เราจะใช้เงินสดซื้อสินค้าสักหนึ่งอย่างนั้น เราต้องคิดแล้วคิดอีกใช่ไหมคะ แต่เป็นโอกาสดีนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีบัตรเครดิตในมือนะคะ และต้องการที่จะซื้อสินค้าตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไป แต่ไม่อยากใช้เงินสดต้องเอาเงินสดไปใช้อย่างอื่น หรือว่าเป็นหมุนทำอย่างอื่นนะคะ มาที่นี่เลยค่ะโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนเรามีข่าวดีมาบอกค่ะ เมื่อคุณลูกค้านะคะ ซื้อสินค้านะคะตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไป และชำระด้วยบัตรเครดิตนะคะ ที่ร่วมรายการคุณลูกค้าสามารถที่จะผ่อนชำระได้นะคะ โดยที่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนานไปเลย สี่ เดือนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เป็นข่าวดีใช่ไหมคะ งั้นคุณลูกค้าทราบข่าวดีอย่างนี้แล้ว ก็รีบๆมาใช้บริการที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนของเราได้เลยนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจกันบ้างไหมสำหรับโปรโมชั่นและข่าวสารดีๆที่ลักนำมาบอกกล่าวในวันนี้ อย่าลืมนะคะ คุณมีนัดกับลักแล้ว คุณต้องมาเจอกันให้ได้ที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนอย่าลืมนะคะ ลักรออยู่นะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของลักแล้ว เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันในสัปดาห์หน้าโกลบอลเฮาส์แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย สวัสดีค่ะ